ทีมงานเอ่อ เมื่อวานเอาไปอีกยี่สิบใช่ไหม
ครับผม
วันนี้อีกยี่สิบ เออบักฟูมาเอาฟูมาเอา
ผสมยาให้มันบ่
นั่นละมึงให้สิมีคนเหตุงาน บักฟูอยู่ไสวะมักหยอกมัน
ฟูหรือแอนฟูหรือหยองครับบ่ครับ
เออบักฟู
ร้อยอยู่แล้ว ร้อย ไม่ค่อย มันไม่ค่อยสิชัดนี่ เด็กน้อยสปอนเซอร์
เออ
ขอบคุณพ่อการ ช่องยายไร
กูมีแต่ เลี้ยงเขาล่ะกู
วาสนา
มื้อนี้รับงานให้อุ๋งอิ๋งงานหนึ่งรถแห่
ถ้าเขาอัน ถ้าเขาให้มาดูแลมาเลี้ยงน้ำ
มาเลี้ยงน้ำแหมโอ้ย เงิน
ถ้าให้มาดูแล
เงินก็บ่ทันได้จักบาท
แม่เลี้ยงน้
ซ้อ ซ้อดูแลแหน่เด้อซ้อ ใช้เอิ้นบักฟูมาเอานั่นก่อน อันนี้เลี้ยงน้ำทีมงานเมื่อวานก็เลี้ยงนะครับ อืม ฟูฟู บักหัวฟู เอิ้นเอาน้ำแจกหมู่ อู้แข็ง ฟูฟู บักหัวฟู บักหยอง เออ หยอง หยอง เข้าไปเข้าไป เขามาเอาแล้ว เอาหน้าไปแจกหมู
เต้าหยองเต้าหยอง
ฮะ เอาน้ำไปแจกโอ้ยถุงขาดละ เอาน้ำไปแจกหมูครับ บอเอาถือเอา
ตายครับ จะไอ้ส่วนหนึ่งก็น้องครับ
โอ้ยอ่ะ
น้องหรือไอ้
ท่านบ่มื้อนี่ท่านบ่นี่
น้องครับน้อง
ฮะ
ท่านครับ
บ่ท่าน
ข้าวเดียว
โอ้ยเดี๋ยว
ท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ไปซอยทางร้านก็เจ้าข้าวเดียวครับ
เฮ็ด เฮ็ดฮอดมื้อใดนี่
น่าจะ สามสิบกว่าหรอครับสามสิบหรือสามเอ็ด
จะบอกว่าสามสองด้วย
สามสามสิบกว่าเออเอาไปเอาเอาเอาถ่ายรูปมาเลย ถือถือถ่ายรูป ผมต้องซ่อนดอก
มันมันจีได้เข้มครับ มันถือไปตอนมันถือไปแล้วขาดนี่ มันจีไม่ได้เข้ม ขาดตอนท้ายลูกขาดนี่ได้เข้มอีกขาดทุนอีกเลยครับราคา
อืม ช่วงนี้พากันนอนจักทุ่มเมื่อคืน
สี่ทุ่มครับ
แม่นบอกกูเห็นกูจะไปจะวัดอยู่เมื่อคืนเนี่ย
มันพากันย่างไปล่างข้าวผมไม่ได้ไปดิ
เป็นหลอกกันที่บ่
เออเอาถือถือขึ้นมา
สองสี่
ถือโอ้ยหนักประสัตว์พอขาดนะ
อะไรเนี่ยครับย่ำย่ำมันขาดครับ
เอาถือถือถือสองถุงนะถือขึ้นมา อ่าหนึ่ง ยกขึ้นยกขึ้น แจ๋ว ไป
ขอบคุณครับ
เมื่อไรเงินเอามือเจ้าก็ได้ แจกน้ำทีมงานนะครับจากผจก ผจกขาลอย แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังเหมือนกันนะครับ เราต้องมีน้ำใจครับน้ำอะไรก็ไม่สู้น้ำใจ ครับ ทันแน่นอนครับคืนนี้สามทุ่มเจอกัน
แบตสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณแป๋วสามารถใช้หมดในวันเดียว
ใช่ใช่ใช่ยี่ว่าสี่ร้อยแปดร้อยคนก็เหมือน
เนี่ยมันดังดังปานกิ้น อันนึงอันนึงก็ซาดไว้ข้างหน้า
ห้าเครื่องพร้อมกันไหม
อันนึงก็ชาดไว้หมองคนขับข้างหน้าอันนึงก็ชาดไว้น้ำจะกวาง
Test test
ชาดไว้ก็ชาดไว้เจ้าของซื้อบ่ถึงแบบนี้นี่อ้าว
ครับ ก็ได้ฟังพระเดชพระคุณท่าน ได้แจ้ง กำหนดการพิธีการ งานวัดบุรพาจารย์ ช่วงนี้แดดล่มลมตก พี่น้อง ที่จะมาร่วม ทำบุญ ในช่วงเย็นๆในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญ นะครับในช่วงนี้ เสร็จจากภารกิจการงานทางทางบ้าน ก็เชิญทุกท่านทุกคนทุกครอบครัว ในช่วงนี้
ได้ยังว่ามาตักน้ำแข็งอีกแล้ว
หรือจะมาช่วง ดูหมอลำ ก็มาร่วมทำบุญ กับ ทางวัด
เริ่มขึ้นแผงข้างแผงหลังแล้วนะครับ
หนองช้างของเรา นะครับ ตามกำลังปัจจัย กำหนดการพิธีการ ตามขั้นตอน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ตามที่ได้แจ้งไปนั้น
พี่น้องเฮาก็คอยเป็นคอยไปพี่น้อง อย่าไปเปรียบเทียบใส่สิ่งที่เขาแบบว่าดีแล้วนะครับ เราก็ต้องสู้ในสไตล์ของเรา ครับ สู้ในบริบทของ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม
เอาเร็ว
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
กำลังใจ
สวัสดี